วันนี้ผมเป็นแนะนำฮีโร่ที่มีชื่อว่า Charlotte นะครับผม skill เขาจะมีอะไรบ้างสำหรับใน HoK จะเหมือนใน RoV เลยนะครับเรียกได้ว่าแรงมากๆ skill แต่ละ skill นะครับมีประโยชน์อย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็น ulti skill 2 skill 1แบบนี้ หรือว่ารอเล่นแล้วก็ passive เรียกได้ว่าโกงอย่างจัดเลยนะครับ combo เขาจะเป็น combo แบบไหนเล่นยังไงได้บ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้กันเลยครับ โอเคครับก็ ผมคิดว่าตอนแรกผมคิดว่าจะ รีวิว Charlotte ใน RoV เลย แต่ว่าผมย้ายมาเล่น HoK ได้สักพักหนึ่งแล้ว ได้ประมาณอาทิตย์กว่าแล้วนะครับ ก็คิดว่า เฮ้ย Charlotte ก็มีใน HoK นะครับ ก็มาลองดูสัก 2-3 เกม จนเล่นเป็นแล้วนะครับ มาดู skill 1ครับ skill ที่ 2 เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายไปนะครับ ตอนนี้ขอโซโล่ก่อน ให้เพื่อนดูไปก่อนนะครับ โอเคสำหรับ skill 1ของ Charlotte นะครับ เหมือนปาคลื่นพลังอะไรไปสักอย่างทำให้เราเดินเร็วด้วยนะ อารมณ์คล้ายๆกับฟลอเรนติโนเลยนะครับ ต้องปา skill 1ให้โดนเพื่อเก็บ stack 3 stack นะ อันนี้ครั้งที่ 2 จะมี 2 บอร์ดนะครับ ตรง passive ด้านล่างแบบนี้ ครั้งที่ 3 เก็บไม่ทันแต่จริงไม่เก็บทันนะครับ อ่ะมาลองกันใหม่ ช่วงแรกก็ออกรองเท้าลด cooldown แบบนี้นะ 15% ครับ รู้สึกว่าชาล็อตเนี่ย เท่าที่ลองมานะสาย damage ไม่มีลด cooldown เลยไม่ค่อย work นะครับ เพราะว่ามันเก็บ stack ไม่ทัน นี่แบบเนี้ยสมมติว่าหลอด สีขาวจะหายไปแล้ว ก็เก็บ stack บนมาไม่ทันนะครับ สำหรับ combo ก็ จริงๆใช้ skill 1ก่อนนะ แต่ว่ามันต้องเล่นนะครับ เพื่อนมา flicker ออกมาก่อนนะครับ รอเล่นอีกที สองไปเก็บ stack อีกทีนึง เก็บ stack ครั้งที่2แล้ว เรียบร้อยครับ กด ulti เลย เราไม่มี passive ครับ สไลด์มาก่อนครั้งที่1เก็บแต่ครั้งที่2ครับ ครั้งที่3ปุ๊บเราตี passive จึ๊กจึ๊กจึ๊กแบบนี้ ตีโอ้โหแบบนี้ อันนี้คือการผิดพลาดถ้าสไลด์เพื่อนๆสไลด์ไม่โดนเมื่อไหร่นะ ความชิบหายจะเริ่มมาตอนนั้นนะครับส่วน skill ที่2เนี่ยเราสามารถสไลด์เข้าไปและดูดเลือดได้ไม่ว่าจะเป็น creep ด้วยหรือว่าทั้งฮีโร่เองเราสามารถดูดเลือดได้หมดเลยนะครับ
Those are my
คือจริงๆแทบไม่ต้องกลับเลนเลย
into battle.
เราสามารถ ฟาร์มจาก creep เพื่อดูดเลือดคืนได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันช่วงแรกอาจจะวุ่นวายหน่อย ครั้งที่1ครับเก็บครั้งที่2ครับ ครั้งที่3ครับนี่ combo กับ ulti ได้ด้วยนะพอ passive เรามานะครับเราสามารถ กดตีธรรมดาตี passive ไปก่อนแล้วค่อย ulti ให้ทำอะไรได้บ้าง ulti ก็จะยกลอยขึ้นนะครับแล้วก็ฟันเป็นกี่แฉกก็ไม่ทราบเหมือนกันนะไม่ได้นับแฉก แต่หลายแฉกอยู่อะ นี่ครับเก็บ passive ครบ3 stack นะครับ การเล่นก็ประมาณนี้ ส่วนในเรื่องของ teamfight มันจะมีความยากลำบากมากขึ้นเราจะต้องไขไปไขมาเก็บ stack ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะใช้ passive ณตอนไหนดีอันนี้ก็ต้องแล้วแต่สถานการณ์เลยนะครับ ผมยัดเกินไปให้เพื่อนๆปะวะ ไม่หรอกก็ ดูไปเรื่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็เข้าใจเอง ดูผมแล้วไปเล่นก็ได้เพื่อนๆอาจจะเข้าใจมากกว่านี้
No more sacrifices and
ทุกอย่างมันต้องลงมือเล่นเองนะครับ จะเข้าใจได้มากขึ้น เรา โอ้โหไม่โดนแบบนี้แต่ว่าได้อยู่ครับ ใช้ตีสตันเข้าไป ที่2แล้วก็สไลด์เก็บ stack ร้อยเลยครับไขปุ๊บ passive มา ประมาณนี้ไม่ต้องรีบเล่นแบบว่าอุ้ยกูเข้าไปตีมากูเข้าไปซัดเลยดีกว่าเดี๋ยวรอ passive มาอีกไม่นานแต่จริงๆก็ต้องเดินนะครับ
Then all we can do is
เดินออกมาก่อน
charge ahead!
เนี่ยแล้วก็ปึ๊บแทงอีกทีประมาณนี้
Fight back against evil!
ถ้ายืนเป็นหินในวง fight แบบว่านิ่งๆนะ นั่นแหละนั่นคือจุดตายของเรานะครับเดินไว้ สไลด์ หาจุดสไลด์หาจุด skill ให้โดนนะครับ แค่นี้เลย ที่เหลือก็เป็นการออกของแล้วการออกของใน HoK นะครับก็จะออก X มาก่อน X นี่ก็คือ เหมือนกับลองกินุสใน RoV เลย ได้ลด cooldown อีก 15% นะครับอีก 10 10 15จะไม่ได้ละ ประมาณนี้เลย เก็บไปเรื่อยๆ combo กับ ulti เรานะครับ แล้วดูเหมือนว่าย้ำอีกทีนะ skill 1เราปาเข้าไปแล้วเราสไลด์ skill 2เนี่ย เหมือนกับว่ามันจะลด cooldown ปกติสมมติว่า skill 2เราอ่ะ10วิเลยแต่ว่าถ้าปา skill 1เข้าไปก่อนเนี่ย cooldown skill 2เราอาจจะลดเหลือเพียงแค่3วิอันนี้ยกตัวอย่าง
Unbelievable!
คือ skill 2 cooldown เร็วขึ้นนั่นแหละเห็นไหม2วินาทีเนี่ย แต่ครั้งที่3นี่ เป็น4วินาทีนะ เพราะฉะนั้นมาเกินผมคิดว่ามันจะโกงเกินไปนะ3 stack เก็บได้ง่ายขนาดนี้
Bravery or
หมายหนึ่งครับ แล้วสีของ skill เปลี่ยนด้วยนะครับเป็นสีเขียวตอนแรกสีฟ้านะ
It's not too late to go
สไลด์เข้ามาก่อนครับ
Skill not ready.
พยายาม skill ไปเรื่อยๆเหมือนปา skill หนึ่งของฟลอเรนติโน่เลยครับ ปาเข้าไป ปึ๊บ ulti เข้าไปแทง แล้วแต่ของเราเลยนะครับ เราพลาดเราก็ใช้ flicker ช่วย ลำบอกว่าลำ ไม่กล้าแล้วครับลำบอกลำไม่ไหว ลำบอกว่า ลำไม่ไหวแล้วกอดไลท์เข้าไปแล้วครับจังหวะนี้
Meet your creator! A final kiss. Take down their towers first.
ประมาณนี้เลยเพื่อนๆผมคิดว่าตัวมันเนี่ย เล่นง่ายกว่าฟลอเรนติโนเยอะเล่นง่ายกว่าฟลอเรนติโนเยอะนะฟลอเรนติโนมันต้องใช้ skill หนึ่งถ้าไม่โดนทีอ่ะ
Means of retreat.
อันนั้นก็คือเละเลยแต่อันนี้ ถามว่าไม่โดน ได้ไหม อาจจะได้ในบางจังหวะนะครับ
Bravery.
ก็รอ cooldown เพิ่มไปนู่นนี่นั่น
Give me
แต่ถ้าไม่พลาดอะดีสุด
Flash bounce!
ตอนนี้ก็บิวเป็นลองคิดดูใช่ไหมอันนี้ ดาบ ดิเม
This is where all heroes meet their
เชอร์มันจะเป็นเพียวสกายนะครับคล้ายๆกันเลย มีลด cooldown มี damage นะครับ2-1ก็เคยมาแล้วว่ะที่เคยเล่น test มานะแต่ 3-1ยังไม่เคยว่ะ
Cut off their means of retreat!
เก็บ stack ปุ๊บครั้งที่3แทง passive ดึงมาก่อนครับ คือ2เราวนมาแล้ว ปุ๊บสไลด์ต่อ ulti passive สไลด์ก่อนครับสไลด์เข้าไปอีกทีเก็บ passive แทง ประมาณนี้
Amazing!
อาจจะงงๆหน่อยอาจจะมึนๆหน่อยนะครับในช่วงแรกที่เพื่อนๆอาจจะลองเล่นแล้วนะครับก็ ผมคิดว่าไม่ยาก แค่นับดูว่า stack มาตอนไหน stack เราเท่าไหร่แล้วก็ดูสีดูหลอดด้านล่างนะครับถ้าด้านล่าง มันมีแสงขึ้นนั่นคือ passive เราพร้อมแล้วพร้อมเล่นแล้วนะครับอันนั้นเราก็เข้าไปฟันได้เลย เมื่อกี้ก็ลอง ถามว่ามั่วไหมก็มีแอบมั่วนิดนึง
I never run away.
แต่ด้วย cooldown มันค่อนข้างที่จะเร็วครับเล่น cooldown 40% นะครับ มันก็ได้เรื่อยๆแหละ นี่ฮะ skill 2 3 วินาทีนะถ้าปาไม่โดนนะ ถ้าไม่ได้ skill 1ปาไปก่อนนะครับ นี่ ก็ test ให้ดูด้วย
All that is destined to be destroyed will return to eternity.
อยากให้เข้า RoV แล้วพูดจริงๆเลยนะ อยากให้เข้า RoV แล้ว เอาแล้วตาย <laughs> โอ้โห ดอกฟาริโนไม่ไกลขนาดนี้เนี่ย
Bravery or
รอเล่น skill 2ครับโหแล้วตายเลยเหรอ ปา skill 1ครับแทง passive ปุ๊บ รู้สึกว่าตอนที่เขา ulti เนี่ย จะกัน damage ด้วยนะ นิดนึง เท่าที่อ่านมาถ้าผมแปลไม่ผิดนะแปลภาษาอังกฤษไม่ผิดนะครับ
Skill not ready. What a nice breeze.
แล้วก็จริงๆมันจบบ้านได้แล้วแหละแล้วก็รอเล่น test นู่น test นี่ ulti เข้าไปยกครับ skill 1เกม passive ปุ๊บ rampage เข้าไปแล้วครับโคตรบ้าคลั่ง
Cut off their means of retreat!
ว่าจะออกเจาะเกาะเพิ่ม ไม่ทันเลยฮะ
Fight back against evil!
โอเคสำหรับคลิปนี้
After us,
ขออีกตัวหนึ่งแล้ว กัน
there will be no more sacrifices and no more deities.
สวนน่ะ ปุ๊บ โอ้โหนี่จบก่อนไม่ไงนะ เรียบร้อย อ่ะคร่าวๆสำหรับตัวของชาล็อตก็ประมาณนี้ครับ
Victory!
skill วิ่งแบบมันน่ะคือแทบไม่ต้องกลับบ้านเลยสำหรับ skill 2ดูดเลือด creep ไปดิดูดเลือด creep ไปดิสบายสบายนะครับแทบจะไม่ต้องกลับบ้านกันเลยทีเดียวเดี๋ยวผมจะไปเหลา
The perfect victory is one with every cost.
ใน RoV ถ้าตัวของชาล็อตเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปเหลาให้เต็มที่เลยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆก็ถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผมหรือว่าใครอยากอธิบายเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้เลยครับ